สวัสดีครับ ผมพิรัตน์ พฤกษาอินดี้นะครับ วันนี้พิรัตน์ก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาหารายได้จาก TikTok กันนะครับ นี่เป็น TikTok ช่องผมนะครับ นี่เริ่มแรกนะครับ เราก็เข้าไปเช็คที่เหรียญเราก่อนนะครับ ว่าเราได้เหรียญกันหรือเปล่า หน้านี้แหละครับ มันจะมีเหรียญทองอยู่ซ้ายมือสุดของเรานะครับ ปัดเลื่อนขึ้นนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ จะมีคำว่าไป ก่อนจะดูวิดีโอคลิปนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆกดคำว่าไปก่อนนะครับ แล้วค่อยดูวันหนึ่งเขาจะให้คะแนนทั้งหมด สองพันเก้าร้อย คะแนนนะครับ ผมก็ดูได้ประมาณหลายวันนะครับ เป็น สิบ วันอยู่นะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับผม พอครบ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย คะแนนนะครับ เราก็จะสามารถถอนเงินได้นะครับ นี่ขั้นต่ำนะครับ วันแรกที่ผมถอนนะครับ คือวันนี้นะครับ ก็จะถอนได้ที่ สามบาทสิบเก้า สตางค์นะครับ นี่เห็นตัว B นะครับ ไม่ใช่ดอลลาร์นะครับ มันเป็นเงินบาทไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปเช็คที่ True Wallet เราก่อนนะครับ ใน True Wallet ของเรานะครับ ได้ทำการผูกกับ True Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผูกผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับ ใน True Wallet ของพี่ก็จะมีทั้งหมด หก บาท นี่จากนั้นมาเริ่มตามขั้นตอนนะครับ กดคำว่าถอนครับผม ขั้นต่ำนะครับ สาม บาท ลองกดดูเลย พี่ได้ทำการกดเลยนะครับ กดคำว่าถอนนะครับ จากนั้นนะครับ เขาจะให้เพิ่มช่องการถอนนะครับ ก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์ของ True Wallet เราไปครับ พี่ก็ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ จากนั้นกดคำว่าเชื่อมโยงบัญชีครับผมพอเชื่อมโยงเสร็จนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เราทำการตรวจสอบหมายเลขให้ดีๆนะครับ แล้วกดคำว่ายืนยันจำนวน สาม บาทนะครับ โอนไปยัง True Money ของเรานะครับ หรือ True Wallet นั่นเอง รวดเร็วมากนะครับ สักพักหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเงินของท่านได้โอนเข้า True Wallet เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือ สาม บาทนะครับโอ้นี่ครับ มันก็จะโชว์มานะครับ ว่ามีเงินยอดเงินเข้านะครับ สาม บาท เงินที่ถอนนะครับ ไปยัง True Wallet นี่ครับผม ว้าว แล้วเราก็มาเช็คที่หน้า TikTok อีกทีนะครับ ไอ้คำว่าถอนขั้นต่ำ สาม บาทก็จะหายไปนะครับ คือถ้าเราดูต่อไปรอบหน้านะครับ จะถอนเงินได้ก็คือขั้นต่ำ สิบห้า เหรียญนะ สิบห้า บาทนะครับ เข้าจริงนะครับผม ยังไงก็เพื่อนๆเล่น TikTok ก็อย่าลืมไปถอนกันนะครับ